คือเราแค่อยากมาแบ่งปันแล้วก็ได้เริ่มต้นนะคะ แต่ในอนาคตนะคะที่เราทำไปแล้วเรามีคนรู้จักมีฐานแฟนมีผู้คนอะไรมา แล้วถ้าใครต้องการอยากให้ช่วยอะไร หรืออยากให้แบ่งปันเรื่องอะไรนะคะ มันก็จะค่อยๆเป็นไปของมันทุกอย่างนะคะ แค่มีการเริ่มต้นค่ะ คือตัวเองคิดนะคะมา สองสาม ปีแล้วนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าพี่ตุ๊กทำไมไม่ทำทำเพจของตัวเองทำไมไม่ออกมาไลฟ์ไม่ออกมาพูดมาอะไรแบบนี้ หรือว่าทำคอนเทนต์อะไร เพราะว่าเขาอาจจะเห็นนะคะศักยภาพในตัวเราว่าเราเป็นคนพูดเก่ง เป็นคนมีแนวคิด เป็นคนมีอะไรต่างๆ แต่เรานะคะก็ด้วยเวลาด้วยอะไรต่างๆมันยังไม่ลงตัวเนาะ แต่ตอนนี้นะคะคือ ชีวิตเราค่อนข้างจะนิ่ง แล้วมันก็ คือ complete นะคะ แล้วก็เหมือนเหมือนเรานิ่งในชีวิตแล้วเราก็มีเวลาค่ะ เราก็เลยคิดว่าเออตอนนี้แหละมันเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว แล้วด้วยจังหวะเวลาด้วยอะไรต่างๆ แล้วก็กระแสทุกอย่างมันมา แล้วก็คือเราก็ปล่อยผ่านนะคะมา สองสาม ปีทำให้เราเสียเวลาไปเฉยๆ ดังนั้นค่ะวันนี้ค่ะแค่เริ่มต้นค่ะ ถ้าคุณทำอะไรนะคะ แล้วคุณนะคะ ได้เริ่มต้นนั่นก็คือคุณชนะไปแล้วครึ่งทาง แล้วที่เหลือนะคะมันจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ เรื่องของชั่วโมงบิน เรื่องของอ่าการที่คุณทำอย่างต่อเนื่องนะคะ <laughs> สบายดีนะคะทุกคน อู้คงไปแล้วเนาะนะคะ พี่รัศาไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะคะ คิดถึงนะคะ ขอบคุณสำหรับแนวคิดนะคะ คือการเป็นคนแบบนี้บอกเลยว่าส่วนหนึ่งนะคะ ก็ได้มาจากพี่รัศานะคะ คือเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่เรานะคะ นึกถึงอยู่ตลอดนะคะ เราไม่เคยลืมแล้วเราก็คือคิดถึงทุกครั้งเราก็มีความสุขแล้วเราก็รู้สึก อ่าเป็นเป็นสายสัมพันธ์ เป็นความผูกพันอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็คือเหมือนเหมือนดูอยู่ห่างๆแล้วเราก็ ก็ติดตามก็เห็นอะไรกันอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เพื่อนฝูงใน ไอ วงการในเพื่อนฝูงที่เคยร่วมทำงานกันมานะคะ เราก็ติดต่อกันในโซเชียลนะคะ ติดตามกันตลอดนะคะ แต่ทุกคนก็มีเส้นทางเป็นของตัวเองนะคะ แล้วทุกคนก็เติบโตนะคะในแบบที่ตัวเองเป็นค่ะ วันนี้บอกเลยนะคะว่าไม่มีอะไรนะคะ คุณตะวันแชร์ให้หน่อยนะคะ คุณตะวันกดแชร์ให้หน่อยนะคะ หลายๆคนที่เข้ามานะคะ ช่วยแชร์ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากนะคะ ก็ อ่ะเล่าเรื่องต่างๆ ทั่วๆไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ถามนะคะว่าทำไมไม่ทำคอนเทนต์สายฝอใช่ไหมคะ <laughs> คือทำไมไม่ทำคอนเทนต์แนะนำเกี่ยวกับการหาคู่นะคะ ต่างประเทศสายฝออะไรแบบนี้นะคะ คือจริงๆแล้วนะคะ ตัวเองก็อยู่ที่นี่ แล้วก็มีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนาะ เราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีอะไรของคนที่นี่เยอะมาก จริงๆคอนเทนต์นี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะคะ ที่มีคนถามมาว่าทำไมไม่ทำนะคะ คือตอนนี้เรากำลังหา way อยู่นะคะว่าเราจะไปทางไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามีเลยคือเราคิดว่าเรามีในเรื่องของการที่เรานะคะ เป็นคนที่มีวิธีคิดนะคะ ที่ mindset วิธีคิดที่ดีแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์และเป็นธรรมทานให้กับเพื่อนๆในในเรื่องนี้เราก็เลยคิดว่าเราเริ่มต้นจากจุดนี้นะคะ แต่จุดนั้นมันอาจจะเป็น step ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันไปเรื่อยๆ เป็นฐานแฟนเป็นอะไรกันไปเนาะ ช่วยกดจิตยังไงประเพณีวัฒนธรรมการเป็นอยู่ของคนนะคะ ซึ่งเราก็อยู่มาสักพักหนึ่งเราก็ ค่อนข้างที่จะ ที่จะรู้นะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะในประเพณีวัฒนธรรมหรือว่าการเป็นของคนที่นี่ซึ่งเราสามารถแนะนำแล้วก็บอกนะคะทริคต่างๆในเรื่องนี้ได้ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นกระแสที่มาแรงอยู่เช่นกันนะคะ ในเรื่องของสายฝอนะคะ แต่ตอนนี้นะคะที่เราคิดว่าเราถนัดแล้วก็เป็น passion ของเราคือเราอยากให้ธรรมทานให้แนวคิดให้ความ รู้ให้ mindset นะคะในการใช้ชีวิตนะคะ life balance นะคะไม่ว่าจะเป็นงานการใช้ชีวิตครอบครัวอะไรต่างๆเนาะให้ให้แบบว่าทุกคนมีความสุขคือยุคนี้ใช่ไหมคะเราก็กำลังจะเลือกตั้งใหม่นะคะเราประเทศกำลังจะก้าวผ่านนะคะไปสู่อีกอีกยุคหนึ่งอนาคตนะคะของประเทศจะเป็นยังไงอะไรต่างๆนั้นนะคะเราก็รอดูว่าหลังการเลือกตั้งจะเป็นยังไงใช่ไหมคะแต่ว่าที่ผ่านมานะคะด้วยสถานการณ์โควิดหรือว่าสถานการณ์ต่างๆนะคะ ในในชีวิตของเรา ก็เห็นว่ามันมันมันยากชีวิตมันยากมากขึ้นชีวิตมันอาจจะต้องปรับนะคะหลายๆอย่างไลฟ์สไตล์ต่างๆที่เราเคยเป็นเคยมีนะคะ มันอาจจะถูกปรับเปลี่ยนไปหลายก็ทำให้หลายๆคนนะคะเครียดแล้วก็ไม่รู้จะจัดการยังไงกับกับชีวิตแล้วเราก็เลยอยากให้เราก็เลยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับความสุขนี้ขึ้นมาเพราะเราอยากให้คนไทยนะคะหรือว่าคนที่ฟังเรานะคะคนทั่วโลกนี่มีความสุขค่ะเราอยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขในการใช้ชีวิตหรือมีหลักยังไงในแก่นยังไงในการยึดถือนะคะให้ชีวิตของเรานะคะมีความสุขยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ ทำให้พอเรามีความสุขประสิทธิภาพในการทำงานเราจะดีขึ้นแล้วเราก็จะกลายเป็นคนนะคะที่ คือทำให้มีสติแล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตการทำงานทุกๆด้านของชีวิตค่ะมันจะดีขึ้นหมดนะคะเพราะว่าเรานะคะ มีความสุข นะคะคือการมีความสุขเนี่ยมันเป็นเบื้องต้นก่อน แล้วถ้าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตข้างในเราดีเรามีความสุข ข้างนอกเราเอาพุตนะคะมันก็จะดีอินพุตดีเอาพุตมันก็จะดีตามนะคะนั่นคือสิ่งที่ เกิดขึ้นนะคะเราก็เลยทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นแนวคิดนะคะให้กับ ให้กับใครหลายๆคนเนาะ นะคะที่เราเครียดนะคะ มันจะนึกอะไรไม่ออกค่ะก็คือมันจะทำให้เรานะคะเป็น คือนึกอะไรไม่ออกแล้วเราก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงบางทีเราก็เก็บตัวอยู่บ้านนั่นนี่บางครั้งก็อาจจะฟุ้งซ่านนี่นั่นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามีนะคะวิธีคิดที่ถูกต้องนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะ มี passion คือมีความต้องการในชีวิตอะไรเรามีเป้าหมายอะไร จริงๆแล้วเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ เป็นยังไงก็ได้อยู่ยังไงก็ได้ ในเป้าหมายเดิมที่เรายังมีอยู่นะคะแต่เราแค่เพียงปรับเปลี่ยนค่ะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่แล้วก็ ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะคะให้มันให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่แต่เป้าหมายเราไม่ทิ้งค่ะเป้าหมายยังเหมือนเดิมนะคะแล้ววันนี้ที่ดิฉันลุกขึ้นมาแล้วก็สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะเพราะว่า มันเป็นกระแสคือทุกวันนี้นะคะ สื่อออนไลน์เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะก็ทุกคนนะคะควรจะมีช่องเป็นของตัวเองค่ะช่องไหนก็ได้นะคะคืออ่ามีอะไรที่เราถนัดหรือเราอยากจะแบ่งปันอย่างคนทำอาหารเก่งๆอาจจะทำอาหารบางคนอาจจะ มีความสามารถในเรื่องของอาการเล่นกีฬาหรืออะไรเราก็มาทำให้โน้ตฮาวความรู้กับผู้คนนะคะก็สามารถทำได้นะคะหรือว่า ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะคือตัวเองก็เลยมีความรู้ในเรื่องของวิธีคิด mindset นะคะในการใช้ชีวิตนะคะเราคิดว่าเราก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะทั้งในเรื่องการทำงานชีวิตนะคะครอบครัวความเป็นอยู่นั่นนี่ต่างๆแล้วเราก็ผ่านจุดที่ คือที่มันมีทั้งดีและไม่ดีแล้วก็ผ่านมันมาได้เราเลยคิดว่าจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เรามีนะคะก็คือเรื่องของวิธีคิดและ mindset ที่มันแข็งแข็งแกร่งที่ทำให้เรานะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ได้แล้วเราก็เลยอยากจะแบ่งปันนะคะเพื่อนๆว่าวันนี้ค่ะทุกคนนะคะ มีวันที่แย่และไม่แย่มี bad day และ good day ทั้งนั้นนะคะแต่วันนี้นะคะ เราจะเอา สิ่งเหล่านั้นนะคะมา drive หรือว่ามาเป็นแรงขับเคลื่อนในชีวิตหรือเราจะพร่ำบ่นและเราก็กล่าวโทษแล้วเราก็ เสียอกเสียใจสวัสดีค่ะคุณชุติมนนะคะสวัสดีค่ะคุณชุติมนเข้ามาแล้วนะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะตอนนี้มีหกคนอุ้ยนะคะวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะวันแรกมีสามคนวันนี้มีหกคนนะคะก็ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเราก็ไม่ได้ มันมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะดิฉันถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วดีใจมากที่ทุกคนนะคะ คือ คือมาร่วมในการที่จะก้าวเดินไปด้วยกันเนาะนะคะอ่ะแบ่งปันได้นะคะแบ่งปันได้อ่ะหัวข้อของเราวันนี้นะคะที่เรามาพูดก็คือหลายๆคนนะคะมักจะมาปรึกษากับดิฉันว่า คือเขาอ่ะจะทำนู่นจะทำนี่จะทำนั่นแต่เขาก็กลัวการดูดีดูไม่ดีนะคะกลัวว่าเออทำแล้วมันจะดีไหม ทำแล้วนะคะ คนจะมองภาพตัวเองยังไง อยากทำออนไลน์นะ อยากสร้างตัวตนนะ อยากออกสื่อ แต่ไม่กล้าออกกล้องนะคะ คือกลัว อาย นี่นั่นนู่น หรือว่ากลัวดูไม่ดี กลัวคนคิดว่า เอ้า ทำไมต้องออกมาพูด ทำไมต้องออกมา ทำแบบนี้ คือไม่มีอะไรทำแล้วหรือไง หรือว่า อะไรต่างๆ คือ จิปาถะนะคะ ร้อยแปดประการนะคะ จริงๆแล้วนะคะ มัน มันไม่ได้มีอะไรเลย ดิฉันจะบอกทริคง่ายๆนะคะ ว่าถ้าคุณคิดอะไร สิ่งหนึ่งนะคะ ที่มันจะก้าวข้ามความกลัวของคุณทุกอย่างนะคะ ก็คือการลงมือทำนะคะ คือ คือไม่ต้องคิด คือคิดได้แต่วันนี้ค่ะ ชีวิตเรายังต้องไปต่อไหม หรือว่าชีวิตเรามันก็ต้องดำเนินต่อไป แล้วเป้าหมายความฝันเรามันยังอยู่ เวลาที่เรานะคะนึกถึงมัน แต่ถ้าเราจะเสียดายไหมคะ ถ้าเราไม่ได้ทำมัน แล้วเราก็ปล่อยให้มันผ่านไป สิ่งหนึ่งดิฉันคิดว่าการที่เรานะคะ คือก็แค่ทำมันนะคะ นึกออกไหมคะ ไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ คือ คือผลลัพธ์นะ เราตั้งเป้าอยู่แล้วแหละว่าเราต้องการอะไร แต่วันนี้นะคะ ถ้าเราไม่เริ่มต้น มันจะไปถึงตรงนั้นได้ไหมนะคะ แล้วก็ คำว่าไม่ต้องไป อ่า คือวันแรกที่คุณทำน่ะแน่นอนว่ามันคงไม่ได้แบบซักเซส มันคงไม่ได้แบบว่าสำเร็จในวันแรกหรอกนะคะ ทางหมื่นลี้ต้องมีก้าวแรก การจะเดินทางไปนะคะ มันก็ต้องเริ่มต้นจากจุดสตาร์ท ดังนั้นบอกเลยนะคะว่า เรานะคะก็แค่ลงมือทำค่ะ แล้วที่เหลือนะคะ มันจะเป็นในเรื่องของ skill เรื่องของกระบวนการ เรื่องของทักษะโน้ตฮาวที่เราต้องพัฒนาต่อ หรือว่าเป็นในเรื่องของชั่วโมงบินค่ะ ทำไปทำไปคุณเชื่อไหมวันแรกที่ฉันมานะคะ ไม่รู้จะไลฟ์ยังไง เปิดกล้องยังไง จัดตั้งเครื่องอะไรวุ่นวายไปหมดนะคะ แต่พอผ่านวันแรกไปได้ เราก็รู้ว่า อ๋อ ก็แค่นี้เอง ก็แค่ทำแค่นี้ พอวันที่สองรู้ไหมที่ฉันใช้เวลาห้านาที ปุ๊บปั๊บปั๊บฟึบ ได้เลย คือเราไม่ต้องคิดเยอะ แล้วเราก็ไม่ต้อง ไป คือไปไอ้คิดอะไรมากมาย ก็แค่ทำค่ะ วันนี้มีคนดูสองคน ห้าคน หกคน ก็ทำไปเถอะค่ะนะคะ ขอให้เราได้เริ่มต้นเนาะนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ ที่ที่บอกว่าเราจะมาแบ่งปันในเรื่องของอย่านั่นแหละค่ะ ก็คือเอาเรื่องนี้มาเป็นกรณีศึกษาว่าบางคนนะคะอยากทำอะไร แต่ก็คิดว่า ถ้าทำไปแล้วนะ คนนั้นคนนี้จะคิดกับเรายังไง หรือมันจะดีไหมนี่นั่นนู่น คือ คือมัวแต่คิด กลัวดูดีดูไม่ดีนั่นนี่นู่น มันก็เลยทำให้เรานะคะ ไม่ได้ลงมือทำนะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งนะคะ ที่ไอ ที่อยากจะแบ่งปันก็คือว่าหลายๆคนนะคะชอบเอาคำพูดของคนอื่นนะคะคำพูดคนนั้นคนนี้นะคะมาเป็น คือมากังวลว่าเออเราจะ ทำดีไหมถ้าทำแล้วคนนั้นจะคิดอย่างนั้นอย่างนี้แบบนั้นแบบนี้ในทุกเรื่องนะคะของชีวิตไม่ใช่หมายถึงว่าเรื่องการทำออนไลน์นี่นะคะคือเรื่องไหนก็ตามค่ะ เราจะคิดว่าจะทำดีไหมจะนู่นจะนี่ มันจะดีไหมมันจะ work ไหมอยากจะบอกนะคะว่า คุณสามารถฟังทุกคนได้แต่ถ้าแนวคิดนั้นนะคะมันมันติเพื่อก่อมันคือแนะนำแล้วคุณฟังแล้วเกิดการพัฒนาตัวเองคุณควรจะฟังแล้วนำมาปรับปรุงและพัฒนาตัวเองค่ะแต่ถ้าวันนี้นะคะคุณฟังแล้วมันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อะไรทำให้คุณรู้พลังไม่มีพลังไม่มี คือไม่มีพลังที่จะเดินไปข้างหน้าที่จะก้าวไปต่อบางทีการปิดหูปิดตานะคะก็ดีกว่าค่ะคือเราไม่ต้องไม่ต้องไปฟังอะไรมากถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้อง ไม่ผิดกฎหมายไม่ทำร้ายใครนะคะแล้วคุณไม่ได้ไปทำให้ใครนะคะ เป็นอะไรไม่ได้ผิดอะไร ก็เป็นสิ่งที่ดีในสิ่งที่คุณทำคุณก็เดินหน้าต่อไปค่ะคือวันนี้อาจจะยังไม่มีคนเห็นหรือวันนี้อาจจะยัง ดูแล้วอาจจะยังแบบ ไม่ ไม่มีผลลัพธ์อะไรแต่คุณเชื่อไหมถ้าคุณนะคะก่อกองทรายนะคะคุณเอาทราย มาแล้วคุณก็ ค่อยๆ ตักมาตักมาตักมาค่อยๆขนมาขนมาทรายจากกองเล็กๆมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนสุดท้ายมันก็จะเป็นภูเขาขนาดใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะ อ่าเหรียญนะคะที่คุณหยอดกระปุกนะคะคุณรู้ไหมคะว่ามันไม่ใช่เหรียญสุดท้ายที่ทำให้กระปุกเต็มนะคะแต่มันก็ไม่ใช่เหรียญเหรียญแรกเช่นกันมันคือทุกๆเหรียญนะคะที่คุณหยอดค่ะ เพื่อที่จะให้มันเต็มกระปุกดังนั้นนะคะสิ่งเดียวนะคะเก่งไม่กลัวค่ะแต่กลัวคนที่สม่ำเสมอค่ะนะคะแล้วคนที่ทำจริง keep walking ต่อเนื่องนะคะ อันนี้คือเป็นการแชร์ลิงในวันนี้ตามหัวข้อที่เราได้แบ่งปันแล้วเราบอกนะคะว่าอย่าฟังเสียงใคร นะคะ อย่ากังวลกับเสียงผู้คนที่มองคุณมากมายแล้ววันนี้นะคะคนร้อยคนร้อยพ่อร้อยแม่ใช่ไหมคะมันก็จะมีคนที่มองว่าคุณดีและไม่ดีหรือมีมุมมองกับคุณที่แตกต่างกันเหมือนแก้วกาแฟนะคะมันก็มีหลายมุมใช่ไหมสมมติคุณมองอยู่มุมที่มันมีหู คุณก็จะบอกคนอื่นนะคะ ที่ที่เขามองเข้ามา เขาไม่เห็นว่าด้านในเนี่ยมันมีหูกาแฟอยู่แต่คุณก็บอกว่าเออเนี่ยกาแฟแก้วนี้เนี่ยมีหูนะ แต่คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งมองมาไม่เห็นก็จะบอกว่า ฉันมองไปแล้วฉันไม่เห็นไม่เห็นหูนะแต่เห็นลายมันที่สวยงามอีกฝั่งนี้นะคะอาจจะเห็นหูครึ่งหนึ่งแล้วก็เห็นลายครึ่งหนึ่งเออลายมันสวยนะแล้วฉันก็เห็นหู นะคะ คือหลายๆมุมนะคะ ทุกมุมก็จะมองเห็นนะคะ ต่างมุมกันนะคะ ในจุดที่เขาอยู่ โอ้ สวัสดีคุณวิภานันท์ อีหลีเจบุ้ยนะคะ เลิศค่ะ คุณวิภานันท์ คุณวิภานันท์นี่ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวอย่างนะคะ ของคนที่ คือผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ดิฉันก็เป็นแฟนคลับคุณเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ จ้า ไม่ลืม ไม่ลืม ป้านี่ อุ้ย ป้านี่ อยู่ยาวอยู่นะคะ อ่ะ เอาคุณวิภานันท์ต่อนะคะ คุณวิภานันท์เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ คือเคยทำธุรกิจด้วยกันเนาะ คุณวิภานันท์เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีจิตใจนะคะ ที่แข็งแกร่งเข้มแข็งมาก นั่นคุณวิภานันท์เป็นคนที่ คือเป็นไอดอลของดิฉันในเรื่องของการสู้ชีวิตและไม่ย่อท้อนะคะ แล้วตอนนี้คุณก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น เศรษฐีนีเลยก็ได้ <laughs> นะคะ ก็คือเป็น ผู้รับเหมานะคะ รายใหญ่นะคะ แถวบึงกาฬหนองคาย หนองบัวลำพูภาคอีสานทั่วประเทศนั่นแหละค่ะ มีใครรับเหมาเขาก็ไปนะคะ ดิฉันโปรโมทให้คุณเลยนะคะ คือมีใครสนใจในเรื่องของการรับเหมานะคะ inbox ไปหาเธอได้นะคะ คุณวิภานันท์นะคะ คือสิ่งที่ดิฉันจะแบ่งปันแชร์คือดิฉันดูคุณตลอด เห็นคุณในเฟซในอะไรตลอด แล้วดิฉันก็ดีใจกับคุณด้วยที่คุณนะคะ คือคุณเป็นเนื้อแท้ นึกออกไหม พอคุณเป็นเนื้อแท้นะคะ คือคุณจะเป็นคนที่ศรัทธานะคะ อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณป้าป้าป้าปานี ป้าปานีแชร์ให้หน่อยค่ะ ป้าปานีเนี่ยค่ะเป็นเน็ตไอดอลนะคะ <laughs> ตัดไปตัดมาเนาะ อาจจะตัดไปตัดมาไม่เป็นไรนะคะ คือเราเป็นการพูดคุยกับไอ้เพื่อนอยู่แล้วนะคะ ในการมาไลฟ์ ป้าปานีนะคะ เป็นเน็ตไอดอลนะคะ ของอีสานใต้เลยนะคะ พื้นที่ศรีสะเกษสุรินทร์นะคะ สุรินทร์ศรีสะเกษแถบนั้นนะคะ คือบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแถบอีสานใต้นะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะคะ เธอเป็น เขาเรียกว่าเธอมี เอฟ ซี เยอะมากนะคะ แต่เธอก็จะเป็นอีกสายหนึ่งเนาะ เป็นสาย entertain นะคะ เป็นสาย entertain สายเล่นเกมสายนั่นสายนี่อะไรของเธอ แต่บอกเลยนะคะว่าป้าปานีนะคะ เป็นเน็ตไอดอลนะคะ มีอิทธิพลกับผู้คน มีหลายๆคนติดตามเธอ แล้วก็ชื่นชมเธอ แล้วก็ติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตของเธอนะคะ ดิฉันเห็นเธอไปนู่นไปนี่ ก็มีคนติดตามอะไรมากมายเลยนะคะ ป้าปานีแชร์ให้หน่อยนะคะ เผื่อพี่จะไปโด่งดังในเขตอีสานใต้ด้วยนะคะ จะได้มีฐานแฟน <laughs> คุณวิภานันท์เป็นคนที่เป็นเนื้อแท้ แล้วตัวเองเป็นยังไงก็ชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ คือเธอนะคะ มี แฟนนะเนาะ แล้วก็แต่งงานใหม่นะคะ แล้วเธอก็ คือจะ present ตลอดนะคะ ใน Facebook นะคะ ว่าเธอมีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้ แฟนเธอให้ของขวัญอะไรยังไง หรือเธอไป คือเธอจะขอบคุณขอบคุณอยู่ตลอดเวลา มันเป็นผลของการ secret นะคะ คือเธอจะดึงดูดดึงดูดตลอดเวลา แล้วเธอก็จะขอบคุณซาบซึ้งกับชีวิตของเธอ ดูแลบุพการี ดูแลครอบครัว ดูแลอะไร คือดิฉันเห็นคุณ คุณเป็นไอดอลคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดิฉันติดตามมาตลอดเช่นกัน ดิฉันเห็นการเป็นเนื้อแท้ของคุณ การชัดเจนของคุณ แล้วก็การเป็นคนที่ มีความรักนะคะ คือคุณเป็นคนชัดเจนเรื่องนี้มาก มันก็เลยทำให้คุณนะคะ มีเรื่องนี้ที่ดีและมีความสุข เพราะคุณเป็นคนชัดเจนนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นเนื้อแท้ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เห็นชีวิตคุณ พัฒนาดี แล้วก็มีธุรกิจอะไรต่างๆ แล้วก็รับเหมาอะไรก็มีรายได้เข้ามาที่มากมาย คือดีใจด้วย แล้วก็ คือนึกถึงเนาะ นึกถึงแต่ก่อนนะคะ ที่เราเจอกันนั่นนี่ ตามงานต่างๆอะไรตลอดนะคะ <laughs> นึกถึงอยู่ตลอดเช่นกันค่ะ ค่ะ ก็ แบบนั้นละค่ะ หลายๆคนแชร์ได้นะคะ แชร์เข้ามาเลยค่ะ แชร์มาเลย แชร์มาเลยว่าคุณมีแบบแบบนั้นไหมนะคะ ประสบการณ์ที่ว่ามีคนนั้นมองคุณแบบนี้มองคุณแบบนั้นนะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณ obstruct ก็คือคุณเอาแนวคิดหรือวิธีคิดของเขา หรือคำพูดของเขานะคะ มาใช้ชีวิตนะคะ แล้วคุณก็ แล้วคุณก็ฟัง แล้วคุณก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วคุณก็หยุดตัวเอง แล้วก็ไม่กล้านะคะ ที่จะ พัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำ นะคะ ใน ในสิ่งที่คุณต้องการทำ คือให้แชร์ริ่งนะคะว่า มีใครมีแบบนี้ไหม มีใครมีแบบนี้ไหม ที่มีคนมาพูดให้คุณนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า มันทำให้คุณรู้พลังแล้วคุณไม่ไปต่อ หรือว่าคุณไปมองหรือไปแคร์กับผู้คนที่จะมองคุณอะไรมากเกินไปนะคะ ก็ อยากจะแบ่งปันหรือสรุปว่า วันนี้ค่ะ คุณมีเป้าหมายในชีวิต ถ้ามันไม่ผิดกฎหมายไม่ทำร้ายใคร แล้วไม่ได้เสียหายอะไร แล้วคุณนะคะ สามารถที่จะ ทำมัน คุณรู้ว่าคุณทำอะไรเพื่อใคร แล้วคุณชัดเจน คุณเดินหน้าต่อไปคุณทำมันเลยค่ะ ไม่ต้องสนใจคำพูดของใคร แต่ว่าถ้าเขาพูดแล้วทำให้คุณพัฒนาให้คุณดีขึ้น ติเพื่อก่อคุณทำมันเลย เพราะมันจะทำให้คุณพัฒนา ผู้นำที่ดีจะต้องเปิดหูเปิดตารับฟัง สวัสดีค่ะผู้พา โอ้คิดฮอดเด้อ สวัสดีมีเป้าหมายในชีวิตมี passion อะไรนะคะ ให้คุณนะคะทำมันต่อไป แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่ เขาติเพื่อก่อหรือเขาแนะนำนะคะให้คุณทำแบบนั้นแบบนี้เพื่อที่จะให้คุณพัฒนานะคะต่อไปนั่นแสดงว่านะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่เปิดใจกว้างค่ะและสามารถรับฟังนะคะถ้าติเพื่อก่อเรานำมาพัฒนาแก้ไขแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นเพราะคนที่ได้รับนะคะผลของมันก็คือ เรานะคะเพราะว่าถ้าเรานะคะปรับปรุงแก้ไขพัฒนามันก็จะทำให้เรานะคะได้ผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตค่ะเราก็จะได้มี การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์แต่ถ้าวันนี้มันจะมีอยู่สองกลุ่มเนาะมันจะมีกลุ่มที่ ติเพื่อทำลายคือพูดแล้วเหยียบเราให้ซ้ำลงดินหรือว่าบอกว่าอุ้ยมันไม่ดีไม่ work ทำทำไมอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วจะมาทำแบบนั้นแบบนี้ทำไมหรือว่าอาจจะมองเรา แล้วก็ มีแต่วิพากษ์วิจารณ์มีแต่คอยแบบหยุดดับฝันนะคะเขาเรียกว่านักดับฝันนะคะ <laughs> ถ้าคุณนะคะเจอคนแบบนี้นะคะคุณก็ไม่ต้องฟังค่ะเพราะว่าฟังไปนะคะหนึ่งเหนื่อยเหนื่อยใจไม่มีพลังทำให้เราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นแล้วก็ไปต่อหรือทำอะไรในสร้างสรรค์ดีๆในชีวิตเราได้นะคะแล้วก็สองนะคะ คือฟังไปก็รูดพลัง เอาอย่างนี้คุณอยากอยู่ในพื้นที่ที่คุณมีพลังหรือคุณอยากอยู่ในพื้นที่ที่คุณไม่มีพลัง คุณแค่เป็นคนเลือกค่ะนะคะวันนี้ค่ะเราไม่ต้องพร่ำบ่นว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นั่นนี่นู่นเราเป็นต้นเหตุของทุกเรื่อง เราสามารถที่จะเลือกหยิบมันมาฟังหรือจะไม่ฟังก็ได้มันขึ้นอยู่กับเราและเราก็ไม่ต้องแคร์ด้วยว่าเราเป็นแบบนี้ แล้วใครจะมองเราแบบนั้นแบบนี้จะมองดีไม่ดีคนร้อยคนร้อยพ่อพันแม่มองเราต่างมุมค่ะบางคนบอกว่าอุ๊ยดีนะเธอทำแบบนี้ดีนะมันสุดยอดมากฉันชอบนี่นะบางคนก็บอกอุ๊ยอะไรนี่มาทำแบบนี้ทำไม ไม่ work ไม่ดีไม่เหมาะไม่ควรบางคนนะคะเห็นเราใส่ชุดนี้คุณเคยเห็นไหมบางทีคุณคิดว่าคุณใส่ชุดนี้ออกจากบ้าน อู้สุดยอดแล้วฉันเลิศนะคะชุดนี้ฉันมั่นใจฉันสวยฉันมั่นใจพอเดินออกไปปุ๊บมีคนทักว่าเอ้าคือเป็นจังซี่คือใส่แบบนี้โอ้ยบ่คือบ่คือบ่ผ่านเด้ออย่าใส่อีกจักเทื่อเด้อบ่คือพอมีคนทักคุณแบบนี้ปุ๊บคุณจะเริ่มลังเลแล้วเอ้า มันเป็นอย่างที่เขาพูดเหรอว่ากูคิดว่ากู เลือกชุดนี้คือมันสุดยอดแล้วนะกูคิดว่ากูก็โอเคแล้วนะทำไมคนนี้พูดแบบนี้นะคะพอเขาพูดแบบนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณไม่มีพลังพอคุณไม่มีพลังนะคะคุณก็เลย คือบางคนก็ตัดสินใจไปเปลี่ยนชุดเลยนะคะไปถอดเลยหรือว่าบางคนก็ คือยังใส่อยู่แต่ทั้งวันก็คือจะคิดตลอดว่าเอ้ยมัน work ไม่ work มันดีไม่ดีไม่มั่นใจตลอดทั้งวันค่ะแต่ถ้าวันนี้นะคะ มีคนทักคุณนะคะเกิน สองสามคนอะอาจจะแบบอู้สวยมากชุดนี้มันเหมาะกับเธอมากสุดยอดชุดนี้มันเหมาะกับเธอมันเลิศมันเหมาะกับเธอคุณก็จะเหมือนเหมือนมีแรงสนับสนุนใช่ไหมว่ามีคนคิดเหมือนคุณหรือมีคนมองมาแล้ว สนับสนุนแนวคิดคุณคุณก็จะรู้สึกมีพลังคุณก็จะ so proud นะคะคือเดินไปไหนมาไหนมั่นใจว่าตัวเองนะคะใส่ชุดนี้แล้วคุณมีพลังคุณก็จะกลายเป็นคนที่ มั่นใจทั้งวันมีความสุขทั้งวันค่ะเห็นไหมคะ มันขึ้นอยู่กับการพูดของคนคนนั้นจริงๆว่าเขาจะพูดให้คุณมีพลังหรือพูดให้คุณไม่มีพลังคุณจะเลือกหยิบอันไหนล่ะคะหรือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณใส่แล้วมันสวยแล้วค่ะ คุณก็ไม่ต้องสนใจฉันมั่นใจ เธอจะพูดยังไงพูดไปแต่ฉันมั่นใจว่าฉันใส่ชุดนี้แล้วฉันสวยแล้วฉันมั่นใจในการเลือกชุดนี้ของฉันถ้าคุณคิดว่าคุณมั่นใจแล้วค่ะต่อให้ใครจะพูดว่ามันสวยไม่สวยยังไงคุณก็แค่ฟังแต่คุณก็ยังมั่นใจทั้งวันเพราะคุณเลือกแล้วค่ะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะคะคือถ้าเราเลือกอะไรแล้วนะคะต่อให้ผลมันจะดีหรือไม่ดี แต่ถ้าคุณเลือกแล้วค่ะนั่นคือ คุณได้ตัดสินใจแล้วไม่ว่ามันจะถูกจะผิดผลมันจะเป็นยังไงถ้าคุณได้เลือกแล้ว คุณก็แค่ keep walking ค่ะเพราะก่อนที่คุณเลือกคุณได้คิดแล้วคิดสระตะแล้วว่ามันดีไม่ดีมัน work ไม่ work คุณคิดทุกอย่างแล้วนะคะแล้วถ้าคุณได้ตัดสินใจแล้วค่ะแค่คุณก้าวออกไปทำต่อไปคือถ้าคุณจะมาทำทำแล้วฟังแล้วหยุด off stuck ฟังแล้วหยุดไม่ไปต่อฟังแล้วหยุดแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวทำเดี๋ยวอะไรแบบนี้บอกเลยว่าแทนที่คุณทำอ่ะสมมุติว่าคุณจะสำเร็จ ภายในหนึ่งปีสำเร็จมันอาจจะไกลออกไปเป็นสองปีสามปีเพราะคุณทำแล้วหยุดทำแล้วหยุดฟังบ้างหยุดบ้างฟังบ้างทำบ้าง แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะคือมันรู้พลังแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คุณนะคะ ฟูใจฟูและมีความสุขในชีวิตนะคะโอเค วันนี้นะคะก็สมมาพาควรแก่เวลาแล้วเนาะหลายๆจันทร์พุธศุกร์เราจะมาเจอกันในไลฟ์นะคะจันทร์พุธศุกร์แล้วก็ วันละหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณแบบนี้ละค่ะนะคะแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆก็ คือเราสามารถมาแบ่งปันแชร์กันได้อยากให้ทุกคนนะคะแบ่งปันแล้วก็แชร์แล้วก็ อาจจะแชร์ในเรื่องของตัวเองเข้ามาด้วยนะคะจะได้เหมือนไม่ได้พูดอยู่คนเดียวเนาะนะคะดิฉันจะได้ดูแล้วก็จะได้แบบ คือตอบโต้กันนะคะว่าหลายๆคนมีประสบการณ์แบบนี้แบบนั้นนะคะจะได้รู้ว่า ใครมีแบบไหนแล้ว แล้วเป็นยังไงจะได้มาแบ่งปันให้กันฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ในเพจ ครูสอนจิตวิทยาความสุขนะคะสร้างขึ้นเพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะมีความสุขมากยิ่งขึ้นในสถานการณ์แบบนี้เศรษฐกิจสังคมการเมืองนะคะของไทยเราก็ มันมันก็มีอะไรที่เป็นภาวะเครียดๆหลายๆอย่างแล้ว แต่วันนี้นะคะอยากให้เป็นกำลังใจให้กับทุกคน อยากให้มีแนวคิดดีๆในการใช้ชีวิต แล้วถ้าอะไรนะคะที่เป็น ธรรมทานหรือเป็นสิ่งที่เราแบ่งปัน ถ้ามันคลิกอะไรคุณได้สักนิดสักหน่อย หรือว่ามีใครที่กำลังท้อแท้อยู่ สิ้นหวังผิดหวังหรืออะไรฟัง และมีกำลังใจในชีวิตร้ายตัวเองต่อ เราก็ถือว่าเราได้ธรรมทานนั้นเราขอบคุณแล้วนะคะ ก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ทำคอร์สไม่ได้เก็บเงินหรือไม่ได้แบ่งปันแบบว่า คิดอะไรไม่ได้เอาอะไรนะคะ คือวันนี้ทำฟรีแล้วก็ลุกขึ้นมานี่นะคะ ตั้งใจค่ะ ที่นี่เพิ่ง หกเจ็ดโมงลุกขึ้นมานะคะ มาแต่งตัวมาอะไรมา set up กล้องทุกอย่างอินเทอร์เน็ตไฟอะไร คือฟรีหมดนะคะ เราทำแบบเป็นธรรมทานเราทำฟรีเราไม่ได้ หวังผลอะไร คือเราต้องการที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ให้ประโยชน์กับผู้คนจริงๆนะคะ แบ่งปัน ไปนะคะ ใครนะคะมีอะไรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็แชร์นี่มันก็ไม่ได้มีต้นทุนเนาะเราจะได้แชร์ไปเผื่อเราจะได้มีคนติดตามฐานแฟนอะไรต่างๆนะคะ แล้วเราก็เริ่มต้นจากจุดนี้นะคะนะคะ แล้วเดี๋ยว แฟนคลับในเรื่องของการไลฟ์ขายของนะคะ เดี๋ยวจากนี้ไปอันนี้คือเป็นการ test นะคะ เราอาจจะไลฟ์แบบนี้ไปสัก สองสาม อาทิตย์ เดี๋ยวการไลฟ์ขายของนะคะจะตามมาค่ะ หลายๆคนนะคะบอกว่าอุ้ยแบบอยากได้สินค้าอันนั้นอันนี้ที่นี่นะคะ แล้วก็ คือเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำไอ ในคอนเทนต์นั้นนะคะแล้วก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งเนาะนะคะตุ๊กไลฟ์ in ยู เอส เอ นะคะอันนั้นจะเป็นการไลฟ์ขายของนะคะ แต่ครูสอนจิตวิทยาความสุขก็จะเป็นคอนเทนต์ของเรื่องการให้ความสุขธรรมทานนะคะ ที่จะให้ความสุขกับผู้คน แล้วก็ให้ทุกคนมีแนวคิดในการใช้ชีวิตที่มีความสุขมีพลังนะคะต่อไปนะคะ แล้วก็ไลฟ์นี้นะคะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากนะคะว่าจันทร์พุธศุกร์เรามาเจอกันหน้าไลฟ์นะคะวันละหนึ่งชั่วโมงสองทุ่มถึงสามทุ่มโดยประมาณนะคะโอเคค่ะ จันทร์พุธศุกร์นะคะสองทุ่มถึงสามทุ่มโดยประมาณมาเจอกัน หน้าไลฟ์นะคะ แล้วก็มีอะไรมาแบ่งปันกัน อยากให้ตอบโต้กันนะคะ จะได้พูดคุยนะคะ แล้วก็อยากให้ทำคอนเทนต์ไหน คือหลายๆคนอาจจะฟังไปฟังมาแล้วนึกอะไรออกก็แนะนำกันมาได้นะคะ เพราะว่าดิฉันก็